สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อนก็จะมา อาสอนภาษาสวีเดนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ยากมากเพื่อนๆ แต่มันไม่ยากเกินความสามารถของเรานะคะ ถ้าเราจับจุดมันได้ เราก็จะไปต่อด้วยกันค่ะ ขอคนที่พอจะรู้เรื่อง subject นะคะ ประธาน หรือว่า verb กริยา object กรรมอะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆ คนที่เรียนลึกมาหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง Ordföljd กันนะคะ คือการเรียงเรียงลำดับประโยคนะคะ หลายคนคงสงสัยว่าอุ้ยกูมมึนมากเป็นตึบตึบตึบนะคะ มันเรียงของมันยังไงว่าการเรียนภาษาสวีเดนเนี่ยงงมากนะคะเพื่อนเอาคร่าวๆก่อนเลยนะกันเนาะ Ordföljd มันก็มี สอง ตัวหลักๆนะคะ คือ rak ordföljd กับ omvänd ordföljd นะคะ rak ordföljd ก็คือการเรียงประโยคที่เอา subject นะคะ subject ก็คือ ประธานนะคะ เช่น jag eller du eller ต่างๆนะคะ ตัว subject นะคะ เอามาขึ้นต้นประโยคนะคะ พวกนี้จะเรียกว่า rak ordföljd นะคะ ส่วน omvänd นะคะ omvänd ordföljd ก็เป็นอย่างอื่นนะคะ เช่นเอา เวลามาขึ้นก่อน หรือว่าเอา plats สถานที่มาขึ้นก่อนนะคะ พวกนี้ อันนี้ อันนี้คือง่ายมากเพื่อนๆ <laughs> คือการเรียงนะคะ ภาษาสวีเดนมันจะยากหน่อย เพื่อนๆ crop หน้าจอนี้ก่อนเลยนะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเพื่อนๆ แล้วเอาไปพิจารณาดูค่อยๆดูตามที่อ้อนพูดไปแล้วกันนะคะ เอ่อหลักคร่าวๆนะคะ ในตารางของเอ่อการเรียงนะคะ มันจะมีทั้งหมด แปด แปด ช่องนะคะ ที่เราจะมึนหัวกันในวันนี้นะคะ ช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง ช่องที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มี แปด ช่องเพื่อนๆ อะไรบาลัมมาเหลือนะ โอเคค่ะ เรามาดูช่องแรกกันก่อนนะ โอ้ยมันก็อาจจะแบบว่า มือสั่นไปหน่อยนะ <laughs> งงนะคะ ช่องแรกนะคะ ดูไปตามอ้อนเลยนะคะ ดูไปข้างบนนะ ช่องแรกบางทีเขาก็เอา subject นะคะ หรือว่า object นะคะ หรือว่า tid อะไรว่า plats อะไร frågeord นะคะ ขึ้นต้นนะคะ พวกนี้เขาเรียกว่า början นะคะ หรือว่า fundament นะคะ หรือว่าเราพูดง่ายๆคือตัวที่เริ่มต้นนะคะ มันสามารถจะเป็นนะคะ subject ก็คือประธานก็ได้ หรือว่า object ก็คือกรรมก็ได้ หรือว่า tid ก็คือเวลา plats ก็คือ เออ tid ก็คือเวลา plats ก็คือสถานที่นะคะ หรือว่าตัวคำถามขึ้นต้นก็ได้นะเพื่อนๆ ช่องที่หนึ่งนี้เขาเรียกว่า början นะคะ ให้ดูตัวอย่างประกอบไปนะ จะได้ไม่งงนะคะ ส่วนช่องอื่นๆก็ให้ดูไปตามนั้นนะคะ ช่องที่สองมันก็จะเป็น verb นะคะ ช่องที่สามนะคะ มันจะเป็นข้อยกเว้นว่า ถ้าเราไม่ได้เอา subject ขึ้นต้น subject ก็จะย้ายมาอยู่ตัวนี้นะคะ ช่องที่สามทันทีเลยเพื่อนๆนะคะ ประธานก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะตัวที่จะลืมไม่ได้และชอบสับสนกันก็คือ set adverbial นะคะ ก็เช่นพวก inte alltid aldrig ofta ibland ในพวกนี้มาอยู่ตัวที่สี่นะคะ ช่องต่อไปก็คือ verb นะคะ แต่ว่า verb นี่บางทีก็มี verb หลักนะคะ verb แท้เราเรียก verb หนึ่งนะคะ แล้วก็ verb สองนะคะ เช่นพวกที่มันจะแสดงถึงอนาคตนะ ska handla อะไรพวกนี้ มันต้องมี verb หนึ่งกับ verb สองมาด้วยกันนะคะ แต่มันไม่ทุกประโยคไงเพื่อนๆ มันก็เลยเป็นถ้าไม่มี verb สองก็ไม่ต้องใส่ โอเคป่ะ ต่อไป object นะคะก็คือกรรมนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้ ต่อไปก็คือ plus adverbial นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ามันมีทั้ง plats และ tid นะคะ plats จะขึ้นก่อนนะ และตามด้วย tid นะ โอเค เรามาดูตัวอย่างเนาะ จะได้ง่ายแก่การดูเพื่อนๆ โอเค ประโยคแรกนะคะ Jag äter alltid hemma på kvällen นะคะ ก็ตามโครงสร้างทั่วไปเลยเห็นไหมที่อ้อนบอกว่า ถ้าเพื่อนๆจะไม่งงนะ ช่องที่สามใช่ไหม ถ้าเราเอา jag ขึ้นต้นแล้วอ่ะ ฉันเนี่ย ช่องที่สามก็ไม่ต้องมี มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เป็นประโยคที่ง่ายมากนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าการเรียงประโยคเห็นไหมบางทีมันมี เมื่อกี้มันเป็น rak utför นะคะ ถ้ามันเป็นจะกลายเป็น omvänd นะคะ คือการเอาตัวอื่นออกมานำนะคะ เช่น โจทย์ที่สองนะคะ เราเอา på kvällen ขึ้นมานำแทนนะ มันก็จะกลายเป็น på kvällen äter jag เห็นไหม jag คือตัว subject มาทันทีเลยนะคะก่อน แล้วตามด้วยอย่างอื่นเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ มันกลายเป็น på kvällen äter jag alltid hemma เห็นไหม ก็อาจจะงงใหม่ๆงง เอาไปเอามาก็จะไม่งงแล้วเพื่อนๆพยายามใช้บ่อยๆนะ คือบางทีเขาก็จะเอาอะไรก็ไม่รู้มาขึ้นก่อนก็ได้ หรือว่าบางทีเราอาจจะเอา tid ขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอื่นนะ เช่นประโยคที่ว่า ibland handlar jag på Willys นี้ก็ได้ เห็นไหม ง่ายๆดี เอาเวลาขึ้นมาก่อน ตามด้วย verb แล้วก็ต่อมาด้วยประธานทันทีเลย แล้วค่อยไปอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆ เอ่ออย่าง ibland เนี่ยค่ะ มันเป็นอ่า Z adverb นะคะ มันเป็นนี่บางทีเราก็ขึ้นมาก่อนได้เลยนะคะ แล้วบางทีนะคะเราอาจจะเอาสถานที่ขึ้นมาก่อน เช่นอ่าอย่างดูตัวประโยคสีแดงนะคะ I skolan läser vi svenska นะคะ ก็ง่ายเลยเพื่อนๆ คือการขึ้นต้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ตามโครงสร้างทั่วไปมันต้องต่อด้วยประมาณนี้เพื่อนๆ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ <laughs> นะเพื่อนๆอาจจะอาจจะงงแต่ถ้างงก็ไปถามคุณครูอีกทีก็ได้นะคะ โอเคค่ะ หรือประโยคต่อไปนะ Hemma studerar jag alltid på kvällen เห็นไหม คือแล้วก็บางช่องถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่อ่ะเพื่อนๆ แต่ที่เขามีเป็นช่องๆไว้ให้แปดช่องเนี่ยคือเขากลัวกันเรางงไงเพื่อนๆ เราก็ต้องพยายามไล่ตามนี้ให้ถูกนะเพื่อนๆ ต่อไปเรามาดู full option กันเลยละกัน มีทั้งอ่า verb สองอันเลยนะเพื่อนๆ ที่อ้อนหยุกหยุกหยุกอยากอยากไว้นั่นนะ อ้อนจะอ่านไว้ก่อนนะ Hon ska inte handla mat på Ica idag เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันมี verb สองตัวเป็นการแสดงความเป็นอนาคตนะ อย่างเช่นนี้ ska handla ใช่ไหม ตัวที่จะทำให้เราผิดมากที่สุดคือ inte มันเสือกเข้ามาทำไม inte มันต้องมาอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆ มันต้องเป็น hon ska inte handla นะเพื่อนๆ บางคนก็งงเป็น hon inte ska handla ผิดนะคะเพื่อนๆผิดนะคะเพื่อนตูตูดนะต้องเอาตามนี้นะเพื่อนๆ มันจะมีข้อแนะนำที่อ้อนจะบอกให้เห็นไหมกาดอกจันไว้เลยพวก Z adverb นะคะ พวก inte alltid aldrig ofta ibland อะไรพวกนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ในช่องที่สี่ของเขานี่นะเพื่อนๆ มันจะคั่นกลางระหว่างไอ้พวกนี้นะ โอเคนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างอื่นการเรียงอย่างอื่น อย่างเช่น ถ้ามันเอาเวลาเอาอะไรมาขึ้นก่อนก็เหมือนเดิม ไอตัว hon มันจะมาอยู่ต่อกับ verb นะคะ นี่ไม่ได้เขียนตัวอย่างไว้ไม่เป็นไร เอาข้ามไปแล้วกันนะเพื่อนๆ ถ้างงก็ไปถามคุณครูเอาเอง <laughs> นะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ มันมีอีกอย่างหนึ่งไอ้พวกตัว början เนี่ย มันใช้กับพวกคำถามได้ด้วยเลยเพื่อนๆ ดูอ่าต่อไปเลยนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนอ้อนงงมาก แต่ให้เราจำประโยคง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลย เราใช้ hur mår du นะคะ บ่อยมากเห็นไหม hur ตามด้วย mår แล้วก็ du เลย โคตรง่ายเลยเพื่อนๆ หรือว่าเราจะใช้ what heter du นะคะ heter มันเป็นชื่อ ชื่อมันเป็น verb นี่นี่งงงงมาก่อน แต่มันก็ไม่ต้องงงจำไปตามเขาแหละเพื่อนๆ What heter du Hur mår du เนี่ยนะ เออง่ายมาก ต่อไปอาจจะไปยากขึ้นมาหน่อย När ses vi imorgon นะ มาตัวทางนี้นะคะจะเราจะเจอกันเมื่อไหร่ฮะพวกเราพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปประโยคที่ต่อไปนะคะ What will du göra i helgen นะคะ เธอจะทำอะไรในสุดสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อมันมี verb มาสองตัวก็เหมือนเดิมนะคะ ตามโครงสร้างนี้เลย will มาอยู่ตรงนี้ แต่ subject เห็นไหม subject มันไม่ได้เอาขึ้นก่อน มันเอาตัวคำถามขึ้นมา subject เลยมาอยู่ต่อหลังนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ให้จำมาว่าช่องที่สองเนี่ยจะเป็น verb เสมอเพื่อนๆ เสมอเลยนะคะ แต่ verb ก็ต้องมี verb หนึ่ง verb สองในบางประโยคนะเพื่อนๆ หรือว่าตัวนี้ก็อ่า full option นะ เอาไอ้พวก set available มาด้วยนะ Varför ska hon inte handla kläder på stan idag นะคะเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงจะไม่ไปซื้อเสื้อผ้าที่ในเมืองวันนี้ล่ะ อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ เห็นไหม ก็ถ้างงก็ค่อยๆจำไปเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆงง บางทีมันก็มีมาอย่างนี้เพื่อนๆ Hur mycket นะ Hur mycket มันสึกมาต่อกัน Hur mycket แล้วค่อยมา kostar นี่เป็น verb นะ Hur mycket kostar den นะใช้บ่อยมากเพื่อนๆจำไว้เลย ราคาเท่าไหร่ละอันเนี้ยนะคะ หรือว่า Hur länge äter personalen lunch นะคะ มีคนกินอ่า Hur länge นานเท่าไหร่นะคะ คนกินนานเท่าไหร่นะ Hur länge นะ เห็นไหม แล้วประโยคคำถามนะคะ ต้องจบด้วย question mark ตลอดเลยนะตัวนี้เพื่อนๆ แล้วก็ประโยคธรรมดาต้องจบด้วย full stop จุดนะคะ จุดเนี่ย ตลอดจำไว้การเรียงประโยคถ้าไม่มีจุดก็ผิดนะ แล้วก็ถ้าประโยคคำถามไม่ใส่ question mark ก็ผิดเพื่อนๆ แล้วในคลิปต่อไปเราจะมาเรียนกันเรื่อง huvudsats หรือว่า bisats นะคะ มันจะ bisats นะคะ มันจะแบบลึกซึ้งขึ้นมาอีกอะเพื่อนๆ ยากมาก ยากมาก เพื่อนๆ หวังว่าคงจะไม่พูดงงอะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไปถามคุณครูที่สอนได้นะเพื่อนๆ มันอาจจะยากหน่อยแต่อันนี้เอาพูดง่ายๆ มันเป็นเคล็ดลับการเรียนนะคะ อันนี้รวบยอดมาให้นะเพื่อนๆ ขอให้ไม่งงนะเพื่อนๆ ขอให้รู้นะ ความหมายของแต่ละช่องว่ามันคืออะไรนะเพื่อนๆ นี่ขอคนที่ได้เรียนมาแล้วมั่งนะ แล้วงงก็โอเคสานต่อไปนะ ว่ามันคืออะไรมั่งนี่นะ อ่าเราเอาอีกทีก็ได้ ตัว början นะคะ ตัว början ตัวนำหน้าอาจจะเป็นประธานหรือว่ากรรม หรือว่าเวลาหรือว่าสถานที่หรือว่าตัวคำถามก็ได้นะคะ ช่องที่หนึ่งเนี่ยนะ ต่อไปช่องที่สองมันก็จะเป็น verb ตัวแรกนะคะ verb ตัวแรกก็คือ verb แท้มันมีจะมีหลายอันอยู่ หรือว่าถ้ามันจะเป็นการแสดงถึงอนาคตมันก็จะมีพวก ska หรือว่าถ้าเป็น past ก็จะเป็น hon har ätit อะไรพวกนี้นะ มี verb สองตัวนะเพื่อนๆ แล้วต่อด้วยถ้า subject ของตัวแรกมันไม่ได้ใส่ มันมันเป็น เอาตัวอื่นมาขึ้นแทน subject ต้องมาช่องที่สามทันทีเลยเพื่อนๆ นี่นะ เห็นไหม ต่อไป อย่าลืมไปไม่ได้ พวก set adverb จะต้องมาคั่นกลางระหว่าง verb นะคะเพื่อนๆ ห้ามเอาไปใส่ที่อื่น ไม่งั้นก็ผิดรูปประโยคนะเพื่อนๆ ต่อไป verb ตัวที่สอง ถ้ามีตัวที่หนึ่งตัวที่สองมันก็จะตามมาประมาณนี้ ต่อด้วย object ก็คือกรรมนะเพื่อนๆ ต่อด้วย plus adverb นะคะ ก่อนแล้วค่อยเป็น t t adverb นะคะ เห็นไหม มันก็จะอะไรประมาณนี้แล้วแหละเพื่อนๆ อย่าลืมอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ยังไงถ้าอ้อนพูดแล้วเข้าใจดี <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาอีก คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีเด้อ bye bye hej då.